สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเกมของ Seven Knights Rebirth นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามารีวิวไคล์ C6 นะครับใน Arena แล้วก็ผ่านด่านนะว่า Arena กับผ่านด่านเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยที่ Arena เนี่ยเราจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ อาจจะไม่ได้สูงเท่าคนอื่น top เซิร์ฟคนอื่นมากนะครับ แต่ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวเปิดของให้ดูกันนะครับ ว่าเราใส่อะไรกันบ้างนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว ยี่สิบสี่Pay จัดให้ หก ปองเพียงแค่ สิบเก้า บาท เติมไวปลอดภัยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ของพี่ไคล์แล้วนะว่าเราใส่อะไรกันนะครับ ก็ไคล์นะครับของเรานะเป็น เออเป็น C6 นะครับ เป็นไคล์ที่อัพ skill สาม skill นะครับ ไม่ได้อัพธรรมดานะ เพราะว่ามองว่ามันไม่น่าได้ใช้นะครับ ก็เลยแบบอ่ะอัพเท่านี้ไปก่อน คือมันใช้แหละแต่ว่า ไม่เป็นไรนะ เราเอาหินอีกอันหนึ่งอ่ะไปอัพตัวอื่นดีกว่านะครับ ก็ไคล์นะครับ status นะครับอยู่ที่โจมตีนะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ป้องกันอยู่ที่ พัน เลือดอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย speed อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ speed อาจจะไม่สูงมากนะ แต่ว่า speed รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ มี cri rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่งจริงๆ cri ไคล์เนี่ย cri rate ของไคล์เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ก็ cri ร้อยนะครับ อันนี้คือเกินมานะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ cri dam อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ เอ่อตีจุดอ่อนนะครับอยู่ที่ ห้า นะ ตัวอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อุปกรณ์นะครับใส่เป็นเซตไฮดรานะครับ ก็ยังมี หนึ่งชิ้นที่ยังใส่เป็น cri rate นะ ตรงนี้ยังหาไม่ได้นะครับ ว่าจะใส่ เอ่อพอใส่เป็น cri dam เนี่ยมันไม่พอนะครับ ตัวของ cri rate นะ ก็เลยแบบอาใส่อย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ชุดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดไฮด้านะ แล้วก็ cri rate ห้อยๆมาบ้างนะครับแซมๆมาบ้างนะ แต่ cri rate ค่อนข้างเยอะนะครับ จากตัวของออฟนะ อืม แหวนนะครับ ใส่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ผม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 เล่นไม่ถูก คือแหวนนะเวลามัน เอ่อมันจะตายนะครับ มันก็จะเด้งโล่เข้ามานะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยทำให้ไคล์นะครับ มันยืนได้นานแล้วก็ตีได้นานนะครับ ดีกว่าแหวนตายเกิดนะ ซึ่งถ้าเกิดผ่านด่านผมว่าแหวนตายเกิดน่าจะดีกว่านะครับ มันลุกขึ้นมาแล้วมันก็แล้วมันได้กระทุงนะครับ แต่อันนี้ก็โอเค ก็ใส่ใส่ไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะ เรารอแหวนแบบที่มันดาวเยอะกว่านี้นะครับ ก็ ไว้ค่อยหาทีหลังนะครับ อืม ไป เราเราไป test ไคล์ในด่านกันนะครับ มา ตัวที่เราจะ test นะครับ ก็คือด่าน สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะครับ อืม เรายัง test อยู่อยู่ที่ สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะ ตัว สิบสอง ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็เล่นด่านนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ทีมเรานะครับ ที่เราจะใส่ในผ่านด่านนะ คือทีมไม่มีนะ เดี๋ยวเราใส่เป็นมอนตัวอื่นแล้วกันนะ อืม อ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ ต้องเป็น หาก่อน นี่ ใส่ตัวนี้ไปปึ้ง แล้วก็ เอ๊ะ มันมีอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ แล้วก็อ่ะเป็น เป็น ไม่ใช่ไฟสามนะครับพอมันไม่พอมันไม่เป็นไฟสามเนี่ยไคล์ก็จะไม่มีตัวของ Void Shield นะมา ลุยกันเลย ผ่านด่าน สิบเอ็ดฟาร์มด่าน สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ไทโอ C6 ก่อนนะไทโอ C6 ก็ผ่านด่านแรกไปก่อนนะครับ ไทโอของผมเนี่ยมันไม่แรงนะคือมันไม่สามารถแบบหนึ่ง สองแล้วมันหายได้เลยอาจจะอาจจะต้องเป็นด่านแบบ สิบสองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคือของไทโอของผมมันต้องรอแบบ ให้มอนอ่ะมันตายก่อนลุกขึ้นมาแล้วค่อยฟันทิ้งนะถึงจะตาย นี่ไทโอผมใส่ของหรือยังวะ <laughs> ให้มันดูเบาๆแปลกๆ
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
มา เฮ้ยไทโอไม่ได้ออก skill อ๋อไม่ได้ auto ไว้โอ้ชิบหายละ ชัดเลยอันนี้ อันนี้น่าจะไม่ได้ใส่ของไว้หรือเปล่าไทโอเฮ้ยขออนุญาตครับติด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 ผ่านผ่านผ่านไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> เอาไม่เอาไม่เอาไม่ <laughs> เราไม่ได้ใส่ของไว้ เดี๋ยวนะ อ่ะเราสับไคล์มาอยู่ทีมหนึ่งแล้วกันนะ โยกไคล์มาทีมหนึ่งเออเราแม่ง ไม่ได้เห็นป่ะไทโอแม่งขึ้นแดงเลยเราไม่ได้นั่นไว้นะ อ่ะเราเล่นอย่างนี้แล้วกันนะ ไปคาย test เลย คาย skill บนนะครับมาถึงกันสู้ก่อนสู้มาเท่าไหร่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ห้าพันแปดร้อยแล้วก็เด้งโซ่อีก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็ ค่อนข้างแรงนะเออผมมองว่าค่อนข้างแรงนะครับสำหรับคายพอมันคายสี่หกแล้วอ่ะมันไม่สนตัวของป้องกันแล้วก็ซวกล่างมา หมื่นสามพัน อ่ะ แล้วโซ่เด้งต่อไหมอันนี้คือ เด้งโซ่ต่อหรือเปล่า เด้งโซ่ไปบึ้มโอ้โห เจ็ดพันสามร้อย แล้วเด้งอีกโอ้โห เจ็ดพันห้าร้อย บอกเลยว่าแกไม่รอดแน่นะก็ น่าจะประมาณนี้นะแล้วเราก็ skip ไปเลย แล้วก็ออกไปเลยเออเรามากระซวกให้ดูไงว่ามันเป็นยังไงนะ ไปเราไปดูใน arena ดีกว่า arena ของเรานะครับก็อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะตอนนี้แต้มอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เซิร์ฟสิบสี่ผมก็ค่อนข้างเดือดนะคือจริงๆ หกพันเจ็ดร้อย มันน่าจะ top สิบแล้วหรือเปล่าเออตอน <laughs> หกพันเจ็ดร้อย ตอนนี้คือยังอยู่ top สามสิบแปดอยู่เลยนะ มาเรามาดูย้อนหลังกันดีกว่า เราตีแล้วเราก็มีแพ้มีชนะนะครับซึ่งแต้มผมนะตอนนี้มันตันแล้วนะครับก็ คือผมไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะคือไปต่อก็โดนตบล่วงอ่ะเออก็ มาเราดูคนแรกดีกว่าเราสู้กับ ตัวของ เอ่อค่าย C6 เหมือนกันนะแล้วก็เป็น RiLyn นะครับซึ่งทีมของผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทีมของผมเนี่ย speed อยู่ที่สามร้อยหกสิบห้านะครับก็เป็นไพรนะครับเป็นจูรินะเป็นไพจูรินะครับเป็นวาเนซ่าแล้วก็เป็นคาอูรานะซึ่งผม combo ของผมอ่ะก็คือตัวของจูริจะเปิดก่อน skill บนก่อนนะครับแล้วก็ skill ล่างคาย skill บนคายนะครับเพราะว่า skill ล่างคายเนี่ยมันจะแรงตามเรื่องในฝั่งใช่ไหมพอมัน skill ล่างเสร็จปุ๊บ skill บนมันจะมีลบ buff นะครับ ก็ เซตตามนี้นะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าย้อนหลังอืม ไปลุยเลย เราก็เปิดหลังนะครับอืมเพราะว่า speed ทั้งหมดเขาค่อนข้างเยอะมากนะครับ speed แบบสักหกพันเจ็ดอ่ะเขาแบบ เยอะสุดๆอ่ะแต่ละคน <laughs> มาแล้วเราเปิดก่อนไงเอ้ยเราเราเปิดหลังเราเปิดตามชนะไหมเนี่ย อันนี้คือเราโดนห้ามตายเกิดนะเนี่ย แล้วไคล์เขาเปิดท่าไหนกันเนี่ยไคล์เขาเปิดบนก่อนนะ เราเปิดล่างก่อนไงเราเปิดล่างก่อนเราโซ่แบบฟึบ
จะลงทันความชั่วร้าย
มาแล้วไคล์เขาโซ่เด้งมา เรายังติดวายชิลนะครับอันนี้ อืมวายชิลยังเรายังเหลือนะครับแล้ว เด้งไงแล้วไคล์ไปต่ออู้แล้วโซ่เด้งแล้วโซ่เด้ง แล้วไคล์ตุยต่อไคล์แบบกระซวกมาฟึบโอ้โห หกหมื่นหกพันสองเมื่อกี้หายหมดทีมนะอันนี้คือเรียบร้อยนะครับก็ บอกเลยว่าสุดจัดนะตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาดูกันต่อไปเลยดีกว่า นี่เรามาดูคู่เพตันแล้วกันนะอันนี้คือทีมโควิดนะครับทีมโควิดที่เป็นทีมถึกนะเออเราเราจะได้รู้หลายๆทีมนะครับ เราสู้เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เป็นทีมเพตันหน้าหนึ่งนะครับเป็นเพตันหน้าหนึ่งแล้วก็เป็นรูดี้นะทีมนี้ถึกมากๆนะครับนะแล้วเราห้ามแล้วเราใบเราดับศูนย์ไปก่อนเลย ดับศูนย์ไปก่อนเลยแล้วเรา แล้วเขาใบไอ้ stun มาไม่ติดนะครับใครไม่ติดนะโคตรโชคดีเราซวกไป skill ล่าง แล้วก็โอ้โหแปะโควิดมา รอดได้ไงวะ แรงพอเหรอโอ้โหแรงพอเหรอเท่ากับ แล้วไคล์กระซวกซึบ บอกเลยว่า ตายไปเลยนะสำหรับเมลคีนะแต่เมลคีคือแปะโควิดไปก็โอเคนะ
การตัดสินคดีห่างไกลนักกว่าจะ
มา
คำชื่นชม
แล้ววาเนซ่าเราหินไปโอ้โหหินไปสามตัว แล้วลูดี้ไม่ได้ตายเราเราเราลูดี้ไม่ได้เกิด ยอนฮีก็ไม่ได้เกิดแล้วก็ไม่ได้เกิดสักตัวนะตัวนี้แล้วไฮทิมมา อ่ะจิ้มไปจิ้มไปโดนสะท้อนบ้างอะไรบ้างนะนี่แล้วใครกับโซ่ซึบ
เพื่อการ
เรียบร้อยนะ ไปพาย skill บนจบๆไปน่อง โอ๊ยโดนเร่ง turn หรือเปล่านี้ เฮ้ยยังอยู่ โอ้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 โหแล้วคางมูระเอา skill อย่างนี้ อืมเรียบร้อยนะ บอกเลยว่าเพตันก็ไม่รอดโควิดก็ไม่รอดนะตรงนี้ บอกเลยว่าแรงจะจัด มาอีกสักคู่แล้วกันนะ อ้าวค้างไปแล้ว อ่ะ เราไปดูคู่ไหนดี คู่ คู่ไหนดีคู่แทโอดีกว่านี่คู่นี้เป็นพาย ซี สอง นะครับเป็นพาย ซี สอง จูริเอ่อ ซี ศูนย์ นะแล้วก็เป็นโค้ช ซี หก แทโอ ซี สิบสอง นะครับแล้วก็เป็นคางูระ ซี เจ็ด เอ้ยหก เจ็ด แปด แปด ซี แปด นะครับ ชนะได้ไงวะแต่เขาไม่มีคายนี่ เออแต่พอไม่มีพาพอพอไม่มีคายแล้วแบบมันน่าจะแบบสู้ไม่ได้หรือเปล่า ครั้งเวลาเขาเปิดก่อนนะครับอันนี้ติดหินมานะแต่ไคล์เราไม่ติดนะจูริเราก็ไม่ติดนะอันนี้คือเรียบร้อยหรือเปล่า เราแปะไปปุ๊บ ติดเขาเรียกว่าติดสถานะห้ามดับศูนย์หมดเลยนะ แล้วว่าห้ามเกิดห้ามเกิด แล้วไคล์เรามาไคล์เราก็ซุกไปซึบอึ๊บ บอกเลยว่า ภายนี่คือไม่ได้เกิดนะครับแล้วเด้งโซ่อีกซึบ
ไกลนักไม่ควรกับคำชื่นชม
จูลีก็ไม่ได้เกิดนะครับนี่คือไม่ได้เกิดสักตัวนะ
เริ่มการตัดสินคดี
แล้วไคล์เราก็ซวกมาแทโอตายหรือเปล่าแทโอเรียบร้อยหรือเปล่าเด้งโซ่ เด้งโซ่เรียบร้อยแทโอไม่ติดหรอแทโอมันอ๋อไอ้ดับศูนย์มันหายก่อน
จะพยายามเบามือแล้วกัน
โอ้โหอันนี้คือเรียบร้อยนะ นี่ไคล์ที่ไปซึบ
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
แล้วคางูระไม่รอดนะครับอันนี้เหลือจูริจูริแบกหรือเปล่าจังหวะนี้จูริแบกหรือเปล่า อุ้ยจูริแบกว่ะ เฮ้ยจูริแบกว่ะจูริมันอมตะสาม turn ไงของผมมัน up skill อะ โอ้โหบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะสำหรับตัวจูรินะคือ ตัวที่พลิกสถานการณ์ได้ตลอดเวลานะครับก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะมารีวิวไคล์ C6 ให้ดูนะครับว่าไคล์ C6 เนี่ยมันโหดขนาดไหนนะครับก็ โอเคครับไว้เจอกันคลิปนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ